สวัสดีครับบ่าวอุดรคนบ้านผือครับผม วันนี้ผมกจิพามาเบิ่งกันนะวิธีการฉีดยามะเขือเทศครับ ในประเทศอิสราเอลครับผม ว่าเขาเจ้าฉีดกันแบบใดครับผม ไผมาเฮ็ดงานประเทศอิสราเอลสวนมะเขือเทศกับเบิ่งไว้เด้อครับพี่น้อง ว่าเขาเจ้าฉีดยามะเขือเทศเขาเจ้าฉีดแบบใดครับ สวัสดีครับ บ่าวอุดรคนบ้านผือครับผม วันนี้ผมก็จะพามามาเบิ่งบาลาใบแล้วผสมยา ฉีดยาบำรุงมะเขือเทศครับผม นะครับ จาน หมอด็อกเตอร์เขาจะจัดให้มาครับผม นะครับบาลาใบแล้วครับ
แล้ว
ได้ครับผมถ้าใครมาอิสราเอลก็ซื้อนี่ความได้ครับ อย่างนะบาลาใบบอกเขาแล้วนะ
แนว ป้องกันสารเคมี
สามเอ็มบ่
ครับสามเอ็ม
ท่านไผ่ขี้ม้าก็ซื้อ สามเอ็ม พร้อมได้ครับพี่น้อง ไผ่สวงหน้าเขาแล้วเบิ่งเนี้ย สามเอ็ม นะ นะครับผม ท่านไผ่ม้าอิสราเอลก็ซื้อ สามเอ็ม มาพร้อมครับเพราะว่าไม่ได้ฉีดยาครับผม นะครับพี่น้อง
ฮะ
นะครับบาลาใบแล้วผสมยาแล้วครับผมบาลาใบแล้วผสมยาซีดแล้วครับ
ถ้าเขาเราลง ถ้าเขาแล้ว
นี่มันยาอย่างนั้นบาลาใบ
นี่ยาบำรุงมะเขือครับนี่
ยาบำรุงมะเขือครับผม
จะเขียนตามเพิ่นบอกไว้
นะครับนี่สามร้อยซีซีครับผม
เอากะทิใส่ ใส่อันนั้นมะเขือ สมยาค่ายอันนั้นไหม
เด้อพี่น้อง ยาบำรุงป่ะ
อืม
นะครับพี่น้องเบิ้งเอาครับผม
ใครว่า TikTok
นี่ครับเทตรงนี้ครับมัน
YouTube แล้ว YouTube ลาวเพิ่งสร้าง มหาไทย
นี่ครับผม
บ่อยมั้ง
ยาสามอย่าง ผสมลงถังเดียวครับพี่น้อง
อันนี้คือตัวนึงครับเนี่ย
นี่ตัวนึงครับอีกตัวนึง
สามร้อยห้าสิบ
นี่สามร้อยห้าสิบซีซีครับผม
เขาบริใช้เขาบริเออนะ
นี่ครับพี่น้อง
สามร้อยห้าสิบค่ะนี่
สามร้อยห้าสิบซีซีครับผม นี่ครับเทลงถังนี่ครับผม
ต่อทางหนึ่งต่อทางหนึ่งครับ
ยา ต่อถังนึงครับ
ล่างครับ
เบิ่งได้พี่น้อง นี่ครับผม ยาสามอย่างผสมผสมลงถังเดียวครับผม
ตัวนี้ตัวนี้สร้างกิโลครับเนี่ย
อันนี้มันยานี่สร้างกิโลครับพี่น้อง นี่ครับยาตัวนี้สร้างกิโลครับผม
หนึ่งกิโล
ยานี่ใส่อะไรเป็นไงบ้างไหม
หนึ่งกิโล
ยาตัวนี้ใส่หนึ่งกิโลครับผม มันเป็นยาอย่าง นี่ก็ยาบำรุงขึ้นกันครับพี่น้อง
ยังบ่ฮอดครับเฮาก็ตัก
นะครับผม
แปดร้อยกรัมเฮาก็ตักใส่อีก
ตักใส่ทอดหนึ่งกิโลครับผม
ตามเพิ่นบอก
ตามด็อกเตอร์เพิ่นบอกครับผม ให้มันฮอดหนึ่งกิโลครับ ผสมลง ต่อหนึ่งถังครับผม นะครับน้องพี่น้องหนึ่งกิโลพอดีครับผม
นี่ครับ พันกรัมพอดี
ครับ แล้วก็ผสมลงนี่แหละครับถังยาครับผม ยาสามอย่างครับด็อกเตอร์เขาจะจัดให้ครับ เนี่ยครับพี่น้อง เนี่ยครับ ยาสามอย่างผสมลงถังเดียวครับผม ก้อนยี่สี่ก็ต้องใส่สามเอ็มครับพี่น้อง ป้องกันครับ
เติมน้ำกัน
นะครับผม เติมน้ำครับ แล้วครับเตรียมถังกันแล้วครับผม ยาสามอย่าง ผสมลงถังเดียวครับผม นะครับก้อนยี่สี่ก็ใส่สามเอ็มครับพี่น้องป้องกันครับ เซฟครับผมไผมาประเทศอิสราเอลก็ให้ซื้อสามเอ็มมาพร้อมครับผม นะครับพี่น้อง แล้วก็ผสมแล้วแล้วก็อยู่ซีดบะเขียแล้วครับผมนี่ครับ ซีดเบิกเลยซีดเบิกเลยครับผมนี่ครับฟังนี่พร้อมครับ ซีดยาบำรุงครับผม นะครับพี่น้อง มาละใบแล้วขับรถฉีดยามาแล้วครับผม ฉีดยาบะเขียเทศครับ ทำเบิ่งกันครับว่าเขาเจ้าซีนไหนครับผม ใครมาตกสวนมะเขือเทศก็เบิ่งไว้เด้อครับพี่น้อง นี่แหละครับวิธีการฉีดยา สวนมะเขือเทศครับผม นะครับ เราไปแล้วขับมาแล้วครับผม เบิ่งกันว่าเขาเจ้าซีนไหนครับผม แต่มาตกสวนมะเขือเทศก็จะได้ฉีดยาที่แหละครับ นี่ครับผมขับรถมาแล้วครับผม ใส่รถฉีดครับผม นี่ครับพี่น้อง ครับผมนี่แหละครับ คนเลยครับผมนะครับ นี่ครับผม ฉีดที่นะครับผมฉีดยาเขือเทศครับ ฉีดทุกร่องทุกร่องเลยครับพี่น้อง ใส่รถฉีดที่แหละครับผม ฉีดทุกร่องทุกร่องครับ ฉีดให้มัน ทั่วสวนครับผม ในหิมะสวนมะเขือเทศกับเบิ้งครับผมเบิ้งไว้ครับพี่น้อง จังใดก็ฝากกดติดตามช่องบ่าวอุดรคนบ้านผือด้วยครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมขอบคุณครับ